ไมโครเวฟครับ เปิดเครื่องติด กด อุ่นได้แต่ไม่ร้อนครับ เดี๋ยวมาทดลองดูครับ ว่าจะแก้ไขอย่างไร ลองใส่น้ำเข้าไปอุ่นดูนะครับว่า เห็นบอกว่าไม่ร้อน เปิดทำการนะครับติดนะครับเครื่อง หมุน ทำการอุ่นตามปกตินะครับ ลองกดไว้สักสามสิบวินาทีนะครับ ไหนลองมาดูที่ว่าไม่ร้อนยังไงครับ นี่ครับเย็นเจี๊ยบเลย ไม่ร้อนครับ อาการเครื่องไม่ร้อนนะครับลองมาเปิด ทำการเช็คดู คร่าวๆก่อนนะครับว่าปัญหาอยู่ ที่ตรงไหนครับ samsung ครับ samsung รุ่น เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู แปดสามสอง ครับ จุดหลักๆของไมโครเวฟนะครับ ก็มีนี่นะครับหนึ่งฟิว ชุดชุดจ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟ ชุด capacitor ครับ แมกนีตอนครับ ลองตรวจเช็คดูนะครับแต่ละชิ้น ว่าอันไหนมันเสียหายไปนะครับ ใช้ มิเตอร์ที่เป็นเข็มครับ ชุดนี้จะเป็นชุดจ่ายไฟนะครับ การวัดนะครับตั้งมิเตอร์มาที่ย่าน R อาร์ เอ็กซ์ สี่ ครับ อาร์ เอ็กซ์ สิบ อาร์ เอ็กซ์ สิบ ครับ การวัดฟิวส์นะครับ มาดูที่มิเตอร์นะครับ วัดฟิวส์ชุดนี้ก่อนครับ มิเตอร์ขึ้นก็แสดงว่าฟิวส์ตัวนี้ใช้ได้ครับ จ่ายไฟเข้าได้ เปิดได้แต่เครื่องไม่ร้อนนะครับ เครื่องไม่ร้อน ต้องถอด capacitor มาดูนะครับ ถอดชุด capa ออกมาก่อนครับ ไขน็อต capa ตรงนี้นะครับใช้ไขควงยาวๆนะครับ capacitor ตัวนี้นะครับ มันจะมีไฟ เลี้ยงอยู่ตรงนั้นนะครับ ต้องทำการนะครับ ทำการ ต้องทำการนะครับปล่อยไฟนะครับ ด้วยหลอดไฟซะก่อนนะครับ ให้คาปาคายไฟออกให้หมดครับ จี้เข้าไปที่สองขั้วนะครับ ให้หมดไฟนะครับ คือปลาคาปาตัวนี้อาจจะเสียก็ได้นะครับเพราะว่ามัน ไม่ ไม่มีไฟ คายไฟออกมาครับแล้วตั้งมิเตอร์ไปที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ คาปาตัวนี้จะเป็นพันพันโวลต์นะครับ ลองจี้เข้าไปดูนะลองวัดดูนะครับ ว่าจะมีไฟไหมครับ ครับไฟไม่มีเลยนะครับคาปา capacitor ไฟไม่มีก็ถอดออกมาได้เลยครับ ถอดคาปาออกมาถอดฟิวออกมาครับ ยกชุด คาปาออกมาครับ capacitor ฟิว วัด วัดชุดนี้ก่อนครับ วัดชุดคาปาก่อนครับ นี่จะเป็นฟิวส์นะครับ หลอดนี้ นี่ครับ <coughs> ตั้งไว้ที่ R คูณสิบคนครับ R คูณสิบ ซีโร่ไมล์ฮะให้ได้ R คูณสิบครับแล้ววัด ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ฟิวส์ไม่ทำงานแล้วนะครับเนี่ย ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ที่ต่อเข้ามาคาปาครับขาดครับ และตัวนี้ จะเป็นตัว ไดโอดครับ ลองวัดไดโอดดูครับ ไดโอดนี่จะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะไม่ขึ้นเลยนะครับ ต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง การเช็คชุดนี้นะครับฟิวขาดคาปาขาดนะครับ ฟิวขาดไดโอดขาดครับ หมดทั้งชุดครับ ไดโอดไม่ขึ้นนะข้างนะครับเปลี่ยนข้าง ไม่ขึ้นเช่นเดียวกัน ถอด ถอดมาวัดคาปานะครับ คาปานี้ต้องวัดขึ้น แล้วลงนะครับ ขึ้นครับ ลองดูนะครับ เราวัดคาปานะครับ ดูมิเตอร์ด้วยนะครับ วัดครับ ตั้งไว้ที่ R คูณสิบนะครับตั้งยานไว้ที่ R คูณสิบ แต่ดูนะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับ แต่วัดคาปาจะต้องขึ้น แล้วลงนะครับขึ้นครับไม่ลงนะครับ สลับข้างขึ้นครับไม่ลงครับ ตามหลักนะครับ ต้องขึ้นนะครับแล้วลงนะครับ ต้องขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงแบบนี้นะครับถึง คาปาถึงจะใช้ได้อันนี้ก็เรียกว่าคาปาช็อตไปแล้วนะครับ เสียหมดแล้วครับทั้งชุด ชุดนี้ก็ฟิวขาดนะครับ การวัดนะครับฟิวขาดอย่างเดียว ไม่ใช่ เป็นปัญหาหลัก คือฟิวขาดนี่เป็นปัญหาหลักมาจากคาปาตัวนี้นะครับ มันช็อตนะครับ เรามาทำการเปลี่ยนฟิวกันครับ เปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่นะครับเอาฟิวส์ตัวใหม่มานะครับ ฟิวส์ตัวใหม่นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับ ฟิวส์ นะครับวัดมิเตอร์ต้องขึ้นนะครับปึ๊บมิเตอร์ต้องขึ้นเลย capacitor ตัวนี้นะครับที่เสียอยู่ในเครื่องนะครับเราถอดออกมาแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ครับเป็นตัวใหม่เลยครับ capacitor นะครับ ลองวัดดูครับ ตั้งไว้ที่คูณ R คูณสิบนะครับ capacitor ที่ดีๆนะครับลองวัดดูมิเตอร์นะครับ ต้องขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วลงนะครับ ลองดูนะครับ ขึ้นแล้วลงเลยครับ จิ้มไปที่สองขั้วครับ ปึ๊บ ดูเข็มนะครับกระดิกขึ้นนะครับ กระดิกขึ้นปุ๊บลงครับ วัดกลับข้างครับ กระดิกขึ้นปุ๊บปุ๊บลงครับ ตัวที่เสียนะครับ ลองวัดดูนะครับ ปึ๊บ ขึ้น ขึ้นสุดเลยครับคือ คือช็อตครับตัวนี้นะขึ้นสุด อันนี้ของใหม่นะครับลองดูนะครับ กลับข้างครับ กระดิกกระดิกแล้วลงครับ ครับกระดิกขึ้นปุ๊บลงปั๊บครับ ลองใส่ตัวใหม่เข้าไปดูนะครับ และทำการวัด ตัว ตัวนี้ครับ เรียกว่า แมกนีตอนนะครับตัวนี้ ตัวนี้แมกนีตอนนะครับลองถอด ตัวออกมาดูนะครับแมกนีตอน การวัดวัดแมกนีตอนนะครับว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ย่านคูณสิบนะครับ ลองดูที่มิเตอร์นะครับ วัดสองขั้วนี้ครับสองขั้วที่เราถอดปลั๊กออกมานะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับ มิเตอร์ขึ้น จับขั้วครับ มิเตอร์ขึ้นขึ้นนะครับ ขึ้นแสดงว่าไม่ขาดนะครับ เราดูนะครับการช็อตหรือไม่ช็อตนะครับ ให้วัด คู่ไว้ขั้วเดียวนะครับแล้วลงกาวครับ อันนี้ครับไม่ไม่ช็อตลงกาวนะครับนี่ นี่ครับ ไม่ช็อตลงกาวนะครับ ครับไม่ช็อตลงกาวครับ แสดงว่าไม่เสียนะครับ ใส่ฟิวส์ตัวใหม่ลงไปนะครับ ใส่ฟิวส์ตัวใหม่ลงไป และทำทำการประกอบ capacitor ตัวนี้ตัวใหม่เข้าไปครับ ทำการประกอบ capacitor เข้าไปครับ แล้วขันน็อตไว้ครับ ขันน็อตเอาขาไดโอดเข้าไปด้วยนะครับ ใส่ขาไดโอดเข้าไปด้วยครับ นี่ครับ ขาไดโอดนะครับมาเสียบ มาเสียบกับขาปลาด้านซ้ายนี่นะครับ เสียบล็อกไว้เลยครับ แล้วนำไฟนะครับ ไฟที่ออกมาจาก ด้านนิวตรอนนะครับ เสียบ ขั้วด้านซ้ายเช่นเดียวกันครับ แล้วกดเข้าไปแน่นๆครับ ครับ เสียบเข้าไปใน คาปาซิเตอร์ด้านขวานะครับ เสียบเข้าไปครับ ด้านยาวเสียบดีกว่าครับ เสียบเข้าไปในคาปาซิเตอร์นะครับ แน่นๆนะครับ แล้ว อีกด้านหนึ่งนะครับ เข้ามาที่นี้นะครับ คลายหม้อแปลงจ่ายไฟ คอยจ่ายไฟครับ คาปาซิเตอร์นะครับมีราคาอยู่ที่ ไม่ถึงร้อยบาทก็มีนะครับ แต่บางร้านเขาบอกว่า ตัวของแท้นี้นะครับ ร้อยห้าสิบบาทครับ ไดโอดนะครับ ไดโอดครับตัวละ ยี่สิบสามสิบเองครับแต่ว่าร้านนี้ขายห้าสิบบาทครับ บ้านหม้อครับ ที่เกียจไปหาครับ จำเป็นต้องเอาครับ ฟิวนะครับ ฟิวส์นะครับ อย่างที่อื่นอาจจะขายสักสิบบาทยี่สิบบาทครับฟิวส์ แต่ร้านนี้ขายสามสิบบาทครับ ในในในมีย่านมันหม้อนะครับ เมื่อเราประกอบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งขานะครับ แมกนิแมกนีตอนนะครับ เข้าไปเสียบเข้าไปให้แน่นนะครับ เมื่อเราเปลี่ยน capacitor แล้วเราตรวจดูให้ดีนะครับว่า ทุกอย่างแน่นเรียบร้อยดีหรือเปล่า อันนี้จะเปลี่ยนสามอย่างนะครับ เปลี่ยน capacitor ที่ช็อตกันนะครับ capacitor ฟิวส์ครับ <coughs> การที่ช็อตฟิวส์ขาดนี่นะครับ เราอย่าคิดว่าฟิวส์ขาดแล้วเปลี่ยนฟิวส์แล้วอาจจะหายนะครับ ไม่ใช่นะครับ เปลี่ยนฟิวส์ ก็ต้องตรวจดูอุปกรณ์ว่าตัวไหนเสียหายด้วยนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนสามอย่างนี้เข้าไปแล้วนะครับ ลองทดลองเสียบ ต้มน้ำดูครับ ชุดนี้นะครับ เราจะ เราทำการซ่อมไมโครเวฟด้วยการเปลี่ยน ด้วยการเช็คฟิวส์ก่อนนะครับ ฟิวส์ เช็คฟิวส์ เช็ค capacitor นะครับ การเช็คฟิวส์เช็คเช็คขาด capacitor เมื่อไม่ เมื่อขาด เมื่อฟิวส์ขาดนะครับ ไม่ใช่ว่าจบปัญหานะครับ คือไม่ใช่ถอดเอาฟิวส์เอาเอาฟิวส์ใหม่มาใส่ ไม่ได้ครับ ต้องตรวจตัวอื่นก่อนครับว่าตัวอื่นเนี่ยมันช็อตทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ คือการทำงานของเขา คือ capa มันช็อตนะครับทำให้ฟิวส์ขาด ไม่ใช่ฟิวส์ขาด และเปลี่ยนแค่ฟิวส์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ หลังจาก ที่เราได้เปลี่ยนฟิวส์ capacitor และไดโอดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มาทดลอง เอาน้ำมาแก้วหนึ่ง มาทดลองครับ เอาน้ำมาแก้วหนึ่งนะครับ แค่นี้ไม่ไม่ไม่ร้อนนะครับ เอาแค่นี้ครับ เปลี่ยนแก้วใหม่เลย แล้วลองกด test ดู สามสิบวินาทีครับ เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ พอเครื่องเริ่มทำงาน ก็รอสักสามสิบวินะครับ ว่าอาการจะออกแบบไหนครับ ถ้าน้ำในนี้ร้อนก็แสดงว่าใช้ได้ครับ ครับ ข้างในจะเห็นแก้วหมุนไปนะครับนะ สามสิบวิแล้วครับ ลองนะครับ เอาแก้วน้ำ โอ้ร้อนครับ ร้อนแน่นอนเลยครับ ใช้ได้ครับ นี่ครับ ร้อนจริงๆครับ แสดงว่า เสร็จสิ้นนะครับ การ เปลี่ยนชุด คาปาและฟิว และไดโอดครับ ก็จบไปเพียงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้านะครับ จะมีมาสอนรุ่นใหม่ๆอีกต่อไปนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ชุดนี้เราเปลี่ยนฟิว เปลี่ยน capacitor เปลี่ยนไดโอดนะครับ ชุดนี้ก็ลงทุนก็ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทครับ ซ่อมเองได้ครับ ลองดูครับ ถ้าทุกท่าน เห็นว่า ดีคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ